สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ คุณยายเพียววันนี้พบกับช่องคุณยายเพียวนะคะ พังแม่เพียว คุณยายเพียวได้ล้างตาเสร็จแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าหยอดตาด้วยตาคุณยายเพียวใสขึ้นมากๆเลยนะคะ แม่แม่จ๋าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ข้างขวาก็น้ำตาไม่ไหลแล้วนะคะ ส่วนข้างซ้ายที่เป็นหนักนะคะ แม่แม่จ๋าดูนะคะ รอยขาวขุ่นๆน่ะเกือบจะไม่มีแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าใสขึ้นมากเลย คุณหมอบอกว่าน่าจะอาทิตย์นี้ภายในอาทิตย์นี้คุณยายเพียวน่าจะกลับบ้านนะคะ แม่แม่จ๋าน่าจะได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าคุณยายเพียวได้ใช้ยาตัวใหม่นะคะ ยาตัวใหม่ไม่ใช่ยาตัวเดิมนะคะ เป็นยาที่ตรวจเชื้อและแบคทีเรีย เป็นยาที่ตรวจกับแบคทีเรียนะคะ แม่แม่จ๋า เป็นยาตัวใหม่ที่ใช้กับคุณยายเพียวนะคะ ตาเริ่มใสแล้ว ดีขึ้นมากๆเลยค่ะอันนี้ล้างตาอยู่นะคะ ล้างตา ล้างตาให้คุณยายนะคะ เพิ่งทายา นี่คือยาติดในในลูกตาในขนตานะคะ เป็นยาหนืดหนืดค่ะ เป็นยาตัวหนึ่งอะค่ะ เมื่อคืนนะคะ คุณยายเพียวจะหนีเที่ยวนะคะ แม่แม่จ๋าจะหนีเที่ยวได้ได้ออกมานะคะ ในช่องนี้ค่ะ คุณยายเพียวได้ได้มาติดติดในช่องนี้นะคะ แม่แม่ส่วนตัวอยู่ข้างนอกนะคะ สงสัยอยากจะออกไปนอนข้างนอกเล่นดินเล่นโคลนค่ะ แต่เมื่อคืนฝนตกหนักก็เลยไม่ได้ไปค่ะ ก็เลยให้คุณยายอยู่ที่นี่นะคะ ไม่รู้ว่าคุณยายก้าวออกไปได้ไงก้าวข้ามออกไปได้ไงนะคะ แม่แม่จ๋าช่องเล็กๆสามารถออกไปได้ แล้วก็โซ่ตรงนี้ค่ะ ไปติดติดกับขาขาที่คุณยายเพียวข้างหนึ่งอยู่ในช่องตรงนี้ค่ะ ส่วนตัวอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ อยากออกไปเล่นโคลนเล่นดินเล่นน้ำค่ะ แต่ประมาณช่วงประมาณห้าทุ่มกว่าๆนะคะ เพราะว่าน้องควันนอนแล้วได้ยินเสียงเหมือนโซ่ แบบเตะดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะค่ะ เกือบประมาณสิบนาทีก็เลยว่าเอ้าใครมาทำอะไรเสียงดังดึงโซ่ คุณยายเพียวก็เลยได้ออกมาดูนะคะ คุณยายเพียวปรากฏว่าคุณยายเพียวออกไปข้างนอกนี้ค่ะ แม่แม่จ๋าออกไปช่องนี้ได้ไงก้ามเอาขาก้าวข้ามไปได้ไงนะคะ แม่แม่จ๋าสามารถออกตัวได้ ขาอีกข้างหนึ่งมาติดในช่องนี้นะคะ แม่แม่จ๋าส่วนตัวอีกสามข้างก็คืออยู่ข้างนอกค่ะ แล้วก็เอาโซ่ข้ามมาจนรอยเสาปูนเป็นรอยเลยนะคะ แม่แม่จ๋าตาคุณยายเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าน่าจะได้กลับบ้านได้แล้ว ภายในอาทิตย์นี้นะคะ เห็นคุณหมอบอกว่าตาคุณยายใสกลิ้งเลยนะคะนี่นะคะใสกลิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวน้องควันมาอัดคลิปให้ดูใหม่นะคะ แม่แม่จ๋าวันนี้ก็ขอจบไลฟ์จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ